ผู้ใดฟ้อนน้ำกันงวดสีมาให้ถึงเลขผู้ละสามโตเด้อ รางวัลที่หนึ่งมันบ่คู่กันแม่ อีจังสี่อีแม่กับฟ้อนได้เนาะแม่สุดยอดเลย อาเนี่ยเขาสวยมาแล้วสวยมาแล้วการลำก็สิเลงสวยมาแล้วการลำก็สิเลงหันบ่เก่งบ่กล้ามาลำลำบ่ดีอยากให้ชาวบ้านปฏิพานบ่ให้ไผเราสิกล้าแข่งสินสะแดงก็แม่นบ่หายบ่ให้ไผสิกล้าแข่งคนซื้อเสียงนั้นแล้วก็ดังจนจนดังจนจนทางพวกพ่อใช้ก่อนลำดีให้ได้ก่อนลำงามลำงามจังเอามาใส่เอาให้ปานรถยนต์เอาให้ปานรถไฟ รถไฟแล่นไปบ่มีอย่างมีอย่างเมืองหน่อยบ่เศร้าแล่นนั่นแล้วเบิดเกินฮอดเศร้าฮอดเศร้ากรุงเทพน้องคายซื้อเสียงนั้นแล้วก็ดังเป็นสายดังเป็นสายสามาตามคนที่อ่อนน้ำข่อยมาหนาให้ซื้อน้ำข่อยมาหนาให้ซื้อเขาก็เลือสัญญาว่าลำสู่เก่งคนเสียงนั้นแล้วพ่อปานไอ้พ่นปานไอ้พ่นนี่จรวดนิวเคลียร์ดังเสีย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  เสีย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  เสียเสียกับแม่นทางผลแม่นทางผลตำคนจะมาไกลไผมาสู่บูเลยต้องโตอยมาสู่บูเลยต้องต่อยไอ้ของรถดิแม่ข้าข้างบางคา เอามาอาจารย์มา